สวัสดีครับ วันนี้ มีเมนู เดิมๆครับเมนูเก่าๆ เนื้อลายอูขี้เพลี้ย ไอ้ เคยลงไว้แล้วครับแต่ว่า ช่องมันโดนปิดโดนแบนไป เขาหาว่า ลงหนังโป๊หลาย รอบนี้บ่ลงหลายครับหนังโป๊ลงพอนิดๆหน่อยๆพอแล้วล่ะ ใครเคย กิน เนื้ออูขี้เพลี้ยนะครับจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเนื้อเป็นเนื้อลายนะครับพอดีเนื้อลายผมเอาไป ลวกจิ้มไปแล้ว <laughs> เหลือเนื้อ เนื้อส่วนไขมันนะครับ เนื้อติดไขเนื้อติดมันเอ็นนิดหน่อย ตัวนี้เท้าไปต้มไปหยังกะไต่ครับต้มให้เปื่อยได้หรอ แต่มื้อนี้ผมจะเอามา เฮ็ด เนื้ออูขี้เพลี้ย เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ละคนไทยเพิ่นว่า มาเบิ่งเครื่องปรุงกันครับ เครื่องปรุงหลักๆเลยก็มีเนื้อครับ เนื้อดีแต่ว่าผมบ่แนะนำให้เอาเป็นเนื้อล้วนๆนะครับเนื้อล้วนๆจะเวลาเฮ็ดกับข้าว มันจะรสชาติมันจะบ่ค่อยดีส่ำเนื้อที่มันมีติดไข่ติดเอ็นเส้นเอ็นแหน่น้อยนึงครับ แล้วก็ หลักๆขี้เพลี้ยเนาะขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ ปั่นเอาน้ำมาเพิ่นว่า อันนี้บ่จักว่าปั่นมาหรือขี้อ่อนบ่จักคือกันแต่ว่านี่ดีครับ ขาขมนี่ดีคักๆโลด แค่เขานี่ขมขมแล้วดีโลดเพิ่นว่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับอยู่ในถ้วยเดียวนี่ ผักอีเลิศ ผักกุนเลิศหรือใบชะพูคนไทยเพิ่นเอิ้น หอมแดง พริกครับจะเป็นพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้ แต่ทุกมากแต่ผมใส่รวมเลยก็ได้ ผมใส่รวม เกลือ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายมาอีกกันว่าเลย อีกไม่แสงกัน น้ำปลาครับ เครื่องปรุงหลักๆก็มีส่ำนี้ครับแต่ว่าวิธีปรุงจะใส่หลาย จังใดก็แล้วแต่ผู้ปรุงเด้อแล้วแต่ลิ้นไผลิ้นมัน เดี๋ยว มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันก่อนครับ เริ่มเลยเนาะ อันดับแรกเราต้องหั่นครับ หั่น เนื้อซะก่อน เริ่มหั่นกันเลยครับ หั่นเนื้อเตรียมไว้ซะก่อน หั่นเนื้อพวกนี้มีดตะคมแน่ได้ครับ ถ้ามีดได้บ้านได้ย่านเมียนั่น อย่างแน่อยู่ คันมีดบ่ย่านเมียก็สิจวดๆละ อันนี้แสดงว่าย่านแน่น้อยนึง ถือเอ็นแล้วบ่เข้าไหม หรือมันมีดบ่มักตัดเอ็นบ่ ส่วนเนื้อลายครับ ถ้าเฮ็ดพวกนี้นะ จะไปเอาพวกเอ็นแข็งเลยครับเพราะว่า มันบ่เปื่อยได้เพราะว่าเฮาอูซื่อๆบ่แม่นต้มไอ้พวกนี้ทิ้งเบิดให้ทิ้งเบิดเลยครับพวกนี้เหนียวเนี่ย ถ้าต้มแซ่บแม่นอยู่ไอ้ต้มเปื่อยน่ะแม่นอยู่เก็บไว้นี่สิทิ้งนะครับผมทิ้ง สิทิ้งครับแต่ว่าถ้าต้มเปื่อยได้อยู่ ถึงเนื้อมันจะตรวจหรอก ตัวนี้มันบ่เหนียวก็เอาครับพวกไข่พวก เอาที่ <laughs> พวกไขมันพวกที่มันบ่เหนียวอ่ะใส่ได้ แต่ถึงแข็งๆผมทิ้งครับ ถ้าเฮา เกิดมาถ้าเฮาต้มเปื่อยนั่นใส่ได้เบิดครับ แต่ว่านี่เป็นเมนูกับแกล้ม ก็เอิ้นว่า เมนู เฮ็ดง่ายๆบ่ต้องปรุงหยังหลาย เอาขมๆก็พอเพิ่นว่า พวกที่มันเนาะใส่ให้เบิดครับ ทิ้งด้วยครับบดเอา <laughs> แขวบดี มีไว้เห็นไหนดอกมันหนาเหนียวเนาะ ถ้ามันเป็น อุ้ยต้อง ถ้าผู้เฒ่ากับผู้เฒ่ารุ่นเก่าหลังสิกินได้ต้มเปื่อยๆดูดตึดๆพุ่นละ หั่นแล้วก็สิพอประมาณนี้แหละครับ ถ้วยหนึ่งพอละ เดี๋ยวเรา มา เริ่มกันเลยครับจัดการปรุง แบบแรกอะ แบบแรกใส่เพลี้ยลงไปสักก่อนด้วยครับ เพลี้ย คือบอกง่ายๆกับขี้งัวนี่ละ ลงไปเลยครับ ตามด้วยดีครับ ดีขมๆนี่คนว่าดีแล้วขมละดีโหลดคนว่า ตามด้วยดี ผมตายแล้วเนาะใส่ลายป่านนี้ เปิดไฟตอนนี้เปิดไฟห่อนไปเลยครับ ให้เพียมันสุก ตามด้วยเกลือครับ คน ขักตั้งน้ำไว้ให้มัน อุ่นให้ น้ำส่วนที่มันเป็นน้ำที่เขาผสมมาให้มันละลายไปครับ พอมันร้อนแล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้ครับใบมะกรูดลงไป ใช้เวลาไม่นานครับ ให้มันเดือด แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับหอมแดงที่ทุบๆไปเมื่อกี้ แล้วก็ พริกป่นเอ้ยพริกที่ทุบๆครับบ่ต้องตำละเอียดเด้อเอาแค่นี้พอ ลงไปครับ อันนี้เราไปค่อยใส่ที่หลังเลยครับ ให้ มัน ห่อนมันสุกก่อนไอ้ ขี้เพลี้ยครับดี ถ้ามัน น้ำมันแห้งเร็วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วสิไหม จริงๆอ่ะน้ำน้อยๆให้ดีจะขมล่ำ แต่ว่าผักมันสิบ่ลวก มันสิบ่ได้กลิ่นหอมของ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ถ้ามัน น้ำมันบกเร็วไป กลิ่นหอมมันออกมาซะก่อน โอ้ หอมฉี่เด้โอ้หอมเพียครับ นะครับก็ เริ่มหอมขี้เพลี้ยขึ้นมาเริ่ม ผักเริ่มไอ้นี่เริ่มยุบครับตะข่าตะไคร้มันเริ่ม หอมมันเริ่มสุกแล้ว พอจะสักพักครับ มึงเอาเองเด้อตัวนี้ หมักจำไดหอมจำได โอ้ หอมขี้ สมัยก่อนผมมาอยู่ กรุงเทพใหม่ๆนะครับเนาะ ซื้อเนื้อมา เฮ็ดแจ่วฮ้อนกันกิน เฮ็ดซอยจ้ำจุเนาะ ไอ้พวกหัวหน้าเพิ่นพวกเพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะ เพิ่นละว่า นั่งกินนำกันอยู่ดีๆเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินเพิ่นมักกินแจ่วฮ้อนเนาะกินน่ะจ้ำจุซอยไอ้มันแจ่วไอ้นั่นเขาเอิ้น ถ้าบ้านแถวนี้เขาเอิ้น จิ้มจุ่มเพิ่นว่า พวกผมซอยมาแล้ว เอา อันนั้นสักก่อนเนาะเอาเพียนนะ ลาดไว้สักก่อนงั้นมักเพียมันจะขมเนาะเราละวะไอ้ห่าแล้ววะ เนื้อดีๆพวกมึงเอาขี้มาใส่แล้ว กูจะแดกยังไงแล้ววะขอโทษกันหัวอยู่ยังวะ ครับก็มันได้ที่แหละครับใส่เหนียงไปเลยครับเหนียงไป อู้ว่านี่อู้ว่าจะข้าว ทำนี้ฟ้าปิดฟ้าไปสักก่อนนะครับเด้อ แล้วตู้นี่ ในเวลาพ่อแล้วครับตอนนี้อย่าให้สุกร้ายเลยมันเหนียว นี่ก็ ใส่ อาจารย์ลงไปครับแป้งนัว ผงชูรสครับ ใส่ได้บางคู่ใส่บางใส่หลายใส่หน่อย แต่บ่เป็นผงชูรสปลอมมันยังดอกถ้ามันปลอมนี่ บ่ค่อยดีไหน น้ำเนื้อปลาครับ ใส่หลายกับเค็มหลายเด้อแต่มาคือมักเค็มกับใส่รส คนจังหน่อยนะครับปิดไฟครับอันนี้ ใส่เนาะ ตอนนี้ก็ได้ เนื้ออูขี้เพี้ย ขมๆอำลำแน่นอนครับเชื่อผม ถ้าเป็นได้เนื้อลายก็ดีครับ แต่นี่เนี่ยรับรองว่าขมแน่นอน นี่ครับตักเสิร์ฟได้เลยครับพร้อมเสิร์ฟ เกือบเป็นดับไฟยกเลยตัวละบางคันนี่ ลืมครับลืมใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักอีเลิศน้ำกรดเลยครับสุดท้าย ก็คนลงจังหน่อยครับ ให้ผักอีเลิศมันยกก็ ถือว่าใส่ได้ครับ แล้วมันลืม พอคั่วก็ได้ เสร็จแล้วครับปิดไฟเสิร์ฟได้เลยครับ เรียบร้อยครับ รสชาติจะ อยู่ประมาณ ขมลำ หอมผักอีเหลือน้อยหนึ่งชิมได้เลยครับเด้อ หวาน เนื้อ ที่เด็ดมันอยู่หมอง ผม เขาหอมผักอีเหลือครับ นั่นสีเลย ลองเลยครับเด้อ ได้ครับ กดกระดิ่งกด subscribe ผมนำเลยครับเด้อกดติดตามนำเลยกดถูกใจน้ำแม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามีเมนูเด็ดๆมาโชว์อีกขอบคุณครับ